สวัสดีค่ะวันนี้เบสมา แต่งหน้าให้ดูตามคำขอนะคะ ที่บอกว่าอยากให้แต่งตั้งแต่หน้าสดเลย ก็หน้าสดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เริ่มที่เขียนคิ้วก่อนเลย เขียนคิ้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็วาดตามคิ้วเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังว่างก็ค่อยจะมาสอนวิธีการกันคิ้วนะคะ แต่วันนี้ก็สอนการเขียนคิ้วไปเลย อ๋อบอกก่อนนะคะ วันนี้แต่งหน้าแนว เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง เขาแสบตาว่ามันเขียนไม่ได้อะ
อ่า อย่ามองกล้องมองกระจกอย่างเดียว ไกลเกินไม่เห็นต้องงี้เห็น
เมาวะเนี่ย
ไม่มอง
ก็เขียนตามคิ้วเลยนะคะ ก็ใช้แปรงปัด คือตรงหัวคิ้วไม่ต้องเขียนเข้มมากนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเข้มมากเนาะ คิ้วของคนเรามันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็แต่งกันได้เนาะ โอเคค่ะ ก็จะแต่งให้ดูแค่ข้างเดียวนะ มันจะได้เร็วๆไง ก็ นี่เป็นดินสอปัด
ข้างเดียวเหรอ ข้างเดียวเหรอ โอเค
<laughs> นี่เป็น มาคาร่าปัดคิ้วนะคะ แล้วก็ ค่อยๆปัดไป ตัวนี้ก็มีขายนะคะ สั่งได้ อุ้ย เริ่มเลย อันนี้เป็นสีทองนะคะ ไม่ว่าสีนี้จะสวยสุดนะ สีอื่นจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สีนี้จะดูแบบเข้ากับ ทุกการแต่งหน้าทุกแนวเลย ก็จะแต่งให้ดูแค่ข้างเดียวละกัน เพราะว่า จะได้ไม่นาน เขาสวยปะ
เคย
ก็ วันนี้แต่งหน้าแนวเซ็กซี่เนาะ ก็จะเป็นโทน น้ำตาลน้ำตาลดำดำหน่อยนะคะ น้าถามแต่งยัง
แต่งแล้ว น้านะฮะอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้นะคะ ใช้เครื่องสำอางสีนี้นะคะ
เออ
ที่เราอย่าเอามือปิดเสียงนะ
ไม่
นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะ ไม่แพงเลย ประมาณ300ไม่คงไม่มีใครขายเกินนี้อะค่ะ โอเค ก็ก่อนอื่นจะใส่สี จะใส่สีนี้ไปก่อน
แม่ก็ส่องใช่ไหม
ก็สีเดิมนะคะเป็นสีนี้
เธอขึ้นมาโชว์
สีเดิมเลย คือจะลงสีนี้ก่อนทุกครั้ง มันสวยดี ตัวนี้อื่นๆหน่อยนิดนึง
กินข้าวไม่อิ่มจุก
กินข้าวมาอิ่มแล้วตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วแต่แบบว่า เห็น ตัดสินใจว่าจะอัดก็เลยอัดเลย ไอ้คนถือกล้องก็เมานะคะ
เมา
คนถือกล้องก็เมาแต่ว่าเราก็พยายามจะอัด คือจะไร้สาระมากเป็นการแต่งหน้าที่แบบกากๆปกติใช้มือค่ะแต่ออกสื่อก็เลยต้องใช้นี่นิดนึงนะคะ เห็นเพื่อนๆน้องๆขอมาว่าคลิปหน้าให้อัดเป็นภาษากลางก็เลย จัดให้ ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
มือ
มันไม่ถนัด
ไม่หา
มันจะได้เร็วๆด้วยปกติแต่งหน้า ไม่นานหรอกแต่เวลาอัดทำไมมันนานก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันลีลา นี่นะคะ ก็ใส่ไปเลยเยอะๆไม่พูดเยอะนะคะดูเอา พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยว คนหาว่าเวลาพูดมันดูกระแดะไงไม่รู้เนาะก็ นะคะ ก็ตามด้วยสีน้ำตาลอ่อน ใส่น้ำตาลอ่อนไปก่อน เห็นปะคะ
เห็น
มันอ่อนเกินไปก่อน มันยังไม่ได้เช็คสีอะ แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ
สวยอะ
สีนี้สวยมากเลยอะ นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพอแต่งเสร็จมันจะเป็นตัวละครยังไง
อย่าใส่เยอะมันจะดำ
อันนี้แต่งแนวเซ็กซี่ค่ะที่รัก
อ๋อครับ
นี่ค่ะ ก็ใส่สีคือไม่ต้องเลือกสีตามเบสก็ได้ค่ะแค่แบบสีอ่อนตรงนี้ก็เราก็ตามสีเข้มตรงหางตาแค่นั้นเอง ก็จะเลือกสีเข้มเป็นสีนี้แล้วกันเนาะ แค่เลือกสีที่มันแมทกันก็พอละถ้ามันไม่สวยแล้วก็เข้มขึ้น แต่จริงๆสีนี้ก็สวยแล้ว
เมื่ออ่านจบแล้วให้เขียนต่อไปอีก20
มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
และจะมีอันเป็นไป จากพระครูวิจิตรธรรมโชค โอ้ยผมดีใจมากเลยที่เห็นสองแผ่นนี้แล้วก็ผมคิดว่านะครับ
ก็ อันนี้จะเขียนจะใช้อายไลเนอร์เป็นของ
พี่ว่าทั้งสองแผ่นนี้น่าจะใส่กรอบ
Maybelline นะคะ อันนี้149 บาท
คือเราเขียนให้ท่านแล้วก็ท่านก็เก็บเอาไว้
มีค่ามาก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  original จริงๆ original นี่รูป
ส่องไกลๆ
คุณวิทยวัฒน์นะครับเป็นคนที่มีรูปในอดีตเยอะมากก็เห็นตามบ้านนะแต่ว่าเซตนี้ที่ผมวางมานี่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกได้แปรเปลี่ยนไปเยอะมาก
แนวเซ็กซี่
โอ้โหต้องบอกเลยว่ามีแบบตู่นพพลก็มี อันนี้แบบตู่นพพล ตู่นพพลตอนถอดแว่นนะฮะตู่นพพลตอนถอดแว่น
วันนี้เธอได้พักแป้งพับปะเนี่ย อืม
อันนี้
เออว่ะเมื่อกี้ไม่ได้ทาแป้งพับเลย
ต้นแมคอินทอช
ลืม ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อจะบอกว่าวันนี้นะคะ
ทันไหมเธอไม่น่าจะทันนะต้นแมคอินทอชกับตู่แมคอินทอช
ไม่ ได้ลงรองพื้นให้ดูเนาะเพราะว่า
ถ้าคนถามสุนัขจะทันนะฮะ
ทาแป้งพับมาเลย แต่เดี๋ยวจะบอกว่าใช้แป้งพับของอะไร
หนุ่มโน้ตอุดมนิดหน่อยนะ ตอนผมยาวๆสมัยปี66
จริงเหรอ แต่บอกโน้ตอุดมหน้าตาเหมือนตี๋อ้วนไม่ใช่เหรอครับ
ก็รอให้มันแห้งแล้วค่อยลงนะคะ
ใส่แว่นมานะทุกวันนี้มีแต่คนทักตี๋อ้วน
นี่คือเหตุผลแล้วคือถามว่าโน้ตอุดมมีคอนเซ็ปต์ว่าทำไมจะต้องใส่หมวกอยู่ตลอดเวลา
ไม่หรอกตอนนั้นไอ้หนังอีตอนนู้นไงแล้วผมทอง
ก็ จะประมาณนี้นะคะ
อายผมทองนี่ใส่เสื้อผ้าไม่เข้าเลยเธอลองไปทำดูได้แล้วมันแบบ
แล้วทีนี้ก็ใช้
เฮ้ยมันเหมือนไม่เป็นตัวเรามันจับเสื้อผ้าอะไรมันไม่ลงอ่ะเลยไหมแบบใส่จำเป็นออกจากบ้านก็
ในส่วนของใต้ตาของ เมลินดาที่เรามีอยู่นะคะ
หาอะไรมาปิดไว้หน่อยนึงปิดไว้พอใส่มา
เขียนไปเลยค่ะ
เอ้ยมันเขียนดีนะ
หลังจากนั้นก็เลยต้องใส่มาตลอดเลยแล้วพอเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
ตอนนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากด้วยตอนนี้
หน้าเหมือนตี๋อ้วนจริงด้วยแต่ว่าพอใส่แว่นนะน่าจะเหมือนตี๋อ้วนนะ เนี่ย
8 นาทีแล้วนะ
เราว่าจะรีบทำไม ก็บอกแล้วอาจเป็น2คลิป
ไม่อยากใส่นะ
เหลือตาหน่อยหนึ่ง
เอาดูตัวจริงๆก็ได้นะ
เมาเหรอ
คือพี่มีเป็นคนบุคลิกแบบมีละไม้ละไม้หลายอันนะจริงๆอ่ะ
นิดนึง
เออ
อันนี้เซตนี้มีค่ามากครับ
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวนี้ผมถามโน้ตบ้าง
ว่ามา
คราวที่แล้วที่โน้ตเล่าเรื่องเกี่ยวกับสุนัขใช่ไหม
ฮะ
สุนัขก็คือการไปคลิกปลายอวัยวะ
ไปคลิกฮะ
ใช่ไหมที่เล่าในเดี่ยวคราวโน้นแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่โน้ตที่เล่าให้ป้าฟังคนแรกเลยที่เชียงใหม่
ใช่ ตอนนั้นใช่
แล้วตอนนั้นบอกให้มาเล่าในปี4แล้วก็บอกโอ๊ยขำไม่ได้ต้องเอาไปขายผลพวงของการเล่าคราวนั้นมันเป็นไงมันมีผลอะไรต่อชีวิตของโน้ตบ้างไหม
อ๋อในเดี่ยวเวลาเราเล่นอะไรไปในเดี่ยวเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่แล้วล่ะ
เออ
ผมเวลาเราไปตรวจภายในอย่างเงี้ย
ตรวจภายใน
สวย
มันก็ต้องไปตรวจภายในชีวิตเราเนอะออกป่ะแต่ว่าการถ้ามันภายในภายใน
ถ้าตรงนี้เลยไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ ไอ้นี่ค่ะ ทาทับแค่นั้นเอง
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่า
โห จับดีๆดิอ้วนอย่าเอ็นไปเอ็นมา
ก็ดีแล้วไม่ได้เอนเลย
อะไร แล้วก็เขียนตรงหัวตา
กดปุ่ม refresh ทุกวัน
หนึ่งสอง
สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้
หนูใช้ดินสอเขียนคิ้วของอะไรของเขาใช่ไหม
ของอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
หนูขายเท่าไหร่
199ค่ะ
แน่นมาหลายวันแล้วค่ะ
ที่จริงไม่ต้องเขียนหัวตาสีขาวก็ได้นะคะ ก็ขนตาจะเป็นเบอร์นี้นะคะ ติดขนตาเลยก็เสร็จ
อืม
อ้ว
สวยนี่หว่า
นถือกล้องดีๆดิวะ
ก็ดีแล้วเนี่ย เออ
ขนตาแบบนั้นอ่ะมันจะ ทิ่มตาแนะนำไม่ใช้เป็นแบบอ่อนนะคะ
โชว์หน่อยดิ ไม่ต้องโชว์นะเขารู้
ทำด้วยกาวแค่นิดนึง แล้วก็แปะ
รู้ไหมว่ามีอะไรอยู่ข้างในโคอาล่ามาร์ช
ข้างในก็คือ
ขนมปังกรอบ
ไม่จะเป็นคนใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ ก็ใช้เบอร์เล็กๆได้ค่ะ
จากวันนั้นจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสสายพันธุ์โรต้าในยาคูก็ยังคงคุณภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลงยาคูจึงเป็นที่นิยมของคนทั่วโลก
ก็ ปัดมาคาร่านะคะ
อยากรู้เรื่องยาคู
ติดขนตาจริงๆมันติดไม่ยากหรอกแต่ว่า
จะคันแรกหรือคันที่เท่าไหร่มาสด้าก็ให้ 100,000 บาท
มันต้องชิน
Mazda 2 Mazda 3 BT50 Pro จองวันนี้ลุ้นรับ 100,000 บาท หรือ iPad mini รวมมูลค่ากว่า 2,300,000 บาท คันเก่าแลกคันใหม่รับเพิ่ม 30,000 บาท ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ปลวกขึ้น ข้าวดิวฟิช
เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวดิวฟิช
ไหน ดู
ลูกตื่นสาย
นี่นะฮะ
ข้าวดิวฟิช
พอยัง
ซื้อง่ายขาย
บอก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย
ฟรีที่ดิว